แจกสูตรชงชาเขียวนมแบบ หนึ่ง ลิตรค่ะ สูตรนี้กินกับน้ำแข็งแล้วก็ไม่ใส่ครีมเทียมนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นตลอดอยู่ได้ สามถึงห้า วัน ชั่งชาเขียวตรามือสูตร Extra Green ห้าสิบ กรัมค่ะ ใครไม่มีเครื่องชั่งเทียบให้เป็นช้อนกินข้าวที่มีทุกบ้านเราจะตักไป เจ็ด ช้อน สกัดชาเขียวกันก่อน ใช้เหยือก สอง ใบ แล้วก็ใช้ถุงกรองขนาดใหญ่ค่ะ ตักชาเขียวใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เทน้ำร้อนลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ ใช้ช้อนช่วยคนให้ชาเขียวละลายออกมาในน้ำร้อนเลยนะคะ เทชาผ่านถุงกรองกลับไปมา สี่ถึงห้า รอบค่ะ เราจะได้น้ำชาเขียวเอาไปชงต่อประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตร เติมนมข้นหวาน สามร้อย มิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เราสามารถปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณของนมข้นหวานนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ปิดฝาแช่เย็นเอาไว้หนึ่งคืน ชาจะเข้มแล้วก็นัวมากขึ้นค่ะ วันต่อมาก่อนขายให้เราคนก่อนที่จะขายหรือว่าจะเอามากินเสมอนะคะ สูตรนี้จะได้น้ำชา หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เทใส่แก้วได้ตามนี้เลย แคปหน้าจอไปได้เลยนะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้เพื่อรับสูตรเครื่องดื่มฟรีทุกสัปดาห์ค่ะ ขอบคุณค่ะ